กินอาหารเช้ากันค่ะ โอเจกินอาหารเช้ากับอะไร
ข้าวหน้าหมู
ข้าวหน้าหมูกับอะไรโกโก้ น้องโซดากินอะไรคะ
ข้าวอะไร ไข่ต้ม
พี่เติม
ไข่เจียวเด็ก เด็ก
กินอะไรลุงหมวด
กินเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินกาแฟดำ
ไม่รู้
แม่ฟ้ากินสลัด
ไข่กระทะ
เป็นข้าวเย็นอร่อย
อาหารมื้อเช้าที่โรงแรมซีพาราไดซ์
อันไหน
จะกินได้กิน
อร่อยไหมคะ
บอกเลยกินที่ไหนซีพาราไดซ์
กินที่ไหนคะ
ซีพาราไดซ์
กินที่โรงแรม กินเสร็จแล้วน้องโซดาจะไปเล่นน้ำอีกใช่ไหมคะ
เรื่องเรียน ต้องขาด หลุดน้อย